สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆทางช่องอ้ายเซียงวิทย์เขยสุรินทร์ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วครับผม มื้อนี้ก็มาพร้อมกันกับ ผู้ช่วย ครับผมผู้ช่วย ที่มาซอยปลูกครับผมอ้อยแปลงนี้ ตอนเริ่มต้นปลูกครับผม นี่แหละคือผู้ซอย กะ สิพามาอัปเดต แปลงอ้อยที่อยู่ที่หน้าครับผมหลังจากที่เก็บเกี่ยว เข่าครับผมเพิ่งจะแล้วเสร็จฟังมือสองมือนี่ครับผม กะสิพาเบิ่งอ้อยบัดที่นี่ อ้อยน้ำก็ลด ดินก็เริ่มแข็งตัวแล้ว กะสิพามาเบิ่งการเปลี่ยนแปลงครับผมหลังจากที่ คลิปล่าสุดก็ผ่านมา10กว่ามื้อ เกือบ20มื้อครับผม มื้อนี้ก็มาในแบบ ตอน เช้าสายๆหน่อย เกือบ8 โมงแล้วครับผมแดดก็จ้าดี <laughs> ส่องตาสิหยีจักหน่อย <laughs> ครับผม เดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งในแปลงอ้อยเลยครับผมว่าสภาพเป็นยังไงครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับ ช่วงที่น้ำท่วมอ้อยอยู่ครับผมแล้วก็ มีลมพายุเข้ามานำครับ อ้อยมันก็ได้เอ็นลมนะครับผม คือว่าดินมันอ่อนครับ ดินอ่อนแล้วพอถือลมถือ พายุพัดแล้วอ้อยมันก็ล้มก็เลย ได้เอาไม้ <laughs> ไผ่มาตี มาตอกเสาแล้วก็ตีค้ำไว้แล้วก็ผูก ติดกับไม้ไว้ดึงอ้อยให้ขึ้นครับ สภาพตอนมันล่มเนี่ยโหล่มเอ็นและเนนานาดครับผม ได้มา ยันค้ำให้มันตั้งตรงครับผม นี่ครับผมก็บ่ได้เฮ็ดหมดแปลงครับค้ำไว้เฉพาะ ช่วงที่มันล้ม ครับ นี่ครับน้ำก็แห้งแทบจะ 100% แล้วแต่ว่าก็ยังมีความชุ่มชื้นอยู่ แต่ว่ารากของอ้อยรากฝอยรากอากาศนี่มันก็ยัง <laughs> อุยุอะยะอยู่ผม นี่ครับผมก็สิแตก หนอขึ้นมา ขณะนี้อ้อยก็อายุ7 เดือน7 เดือนแล้วครับผม7 เดือน 7 เดือนเต็มวันที่15ที่ผ่านมาครับผม15พฤศจิกาเนาะ มื้อนี้ก็วันที่20พฤศจิกาแล้วอายุ7 เดือนเต็มวันที่15พฤศจิกา ความอ้อยความสูงอ้อยก็ เทียบจากความสูงของไอ้ชีวิตนี่แล้วก็2 เมตรกว่าเกือบ3 เมตรครับผม อ้อยแต่ละลำก็ เดี๋ยวนับขอเบิ่ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18เฉลี่ยแล้วก็ประมาณ18ขอครับผมบางลำก็20ขอครับผม นี่ครับ แถวแรกครับผมข้างทางนี่ บ่ต่ำกว่า20ขอ ความสูงก็3 เมตรแล้วล่ะครับเพราะว่ามันสิรู้สึกว่ามันสิใหญ่กว่า แถวอื่น โล่งสบายครับนี่หลังจากที่มันสูง ใหญ่แล้วแล้วก็ลอกกาบใบออก เขา มาในแปลงอ้อยนี่ บ่มีครับว่าสิคันสิคาย มีแต่ความร่มรื่นเย็น เพราะว่ามันโล่งลมกับเขาดี แถมมีใบอ้อยบังแดดอีก ครับผมนี่แหละครับคือการ เฮ็ดระบบแบบจัดการให้มันแบบ แปลงอ้อยให้มันหนาเข้าหนามาเฮ็ดหนามาทำ ถ้าแม่นเฮาปลูกทีปลูก ระยะห่างของหลุมปลูกทีแล้วก็มันสิเฮ็ดให้เฮาเข้ามาจัดการแบบใบอ้อยก็สิคุ้มครับ มันก็สิเฮ็ดให้เฮา เวลาเขามาจัดการแล้วมันก็สิ คันสิคายใบอ้อยสิบาด แต่ว่านี่โห ต่อให้เอาสาดมาปูนั่งเล่นก็ สบายครับ นี่ครับมื้อนี้ก็ พาผู้ช่วย <laughs> ที่เคยมาปลูกซอยครับผมตอนปลูก พามาเบิ่งแปลง พาเบิ่งผลงานเพิ่นครับ นี่ผู้ใดเข้าใจว่าเป็นลูกบ่แม่นครับผมเป็นหลานสาวนะครับ <laughs> น้องวาวาหลานสาว ซอยเห็ด ถามอยู่เสมอว่า มื้อใดลุงสิ ไปคั้นน้ำอ้อยขายว่าซั่น สิไปซอยว่าซั่น เพิ่นอยากได้ ค่าจ้าง ไปซื้อของซื้อเสื้อผ้า <laughs> เดี๋ยวอีกบ่โดนครับนี่แหละหลังปีใหม่เนี่ยครับผม อยู่อ้อยกะสิลอง เอามาชิมน้ำเบิง นี่ครับช่วงนี้ครับช่วงนี้อ้อยสิบ่ค่อยสูงครับผมประมาณ2 เมตร เมตรกว่าเกือบประมาณ เมตรกว่า2 เมตรครับผม เพราะว่าดินตรงนี้มันสิเป็นดินแบบ ที่ดอนจักหน่อย ดินสูงกว่าหม่องอื่น เวลาไหน้ำไหหยังแล้วน้ำมันก็สิไหลลงไปทาง ครับ น้ำมักสิไหลลงไปทางพุ่นก็เลยเฮ็ดให้อ้อยฝั่งทางพุ่นมันสูงใหญ่ หลังจากน้ำลดแล้วสิ่งที่ตามมาคือหญ้าครับผม ตัวนี้ก็คือเอามาซ่อม ครับผม นี่ผมเป็นหลุมที่เอามาซ่อมครับ ก็คือปลูกไว้ก่อนฝนตกนั่นแหละ นี่ครับเอามาซ่อมไว้แทบเกือบจะเต็มทุกหลุมแล้ว นี่ครับ นี่แบ่งกันชัดเจน โซนทั้งซ้ายมือนี่สิเป็นโซนของ อ้อยสิงคโปร์น้ำผึ้งครับผม แต่ว่าฝั่งทางขวามือนี่สิเป็นสุพรรณบุรี50ปลูกผสมกันกับสิงคโปร์น้ำผึ้งครับผม เหตุผลหยังก็คือหลังจากที่เคยเล่าให้ฟังในคลิปก่อนๆมาแล้วว่า ก็สิบอกอีกทีนึงว่า เอาสุพรรณบุรีมาปลูกแล้วมันบ่ได้เกิดทุกหลุมครับผมบางหลุมมันก็บ่เกิดเลย เพราะว่ามันปลูกช่วงหน้าแล้งพอดี ปลูกเดือนกุมภามีนา บางหลุมมันก็ได้ เน่าปวกกินมดกิน หลังจากนั้นก็เลยได้เอาสิงคโปร์น้ำผึ้งครับ มาปลูกซ่อม หลังจากที่มันใหญ่แล้วกะพ่อสิแยกแยะออกอยู่ว่าอันใดเป็นสุพรรณ อันใดเป็นสิงคโปร์น้ำผึ้ง แต่ว่ากะแยกแยะออกบ่ได้ทุกหลุมดอก บางหลุมมันก็ยังคล้ายกันอยู่ แต่ว่าหลุมใดที่เป็นสุพรรณบุรีที่มันปลูกตั้งแต่แรกเริ่มแล้วมันใหญ่เลยมันกะ ลำอ้อยมันก็สิออกสีเขียวๆครับผมเขียวกว่า สิงคโปร์น้ำผึ้งสิงคโปร์น้ำผึ้งนี่ มันสิออก สีม่วงครับผมออกสีม่วงชัดเจนกว่า แต่ว่าสุพรรณบุรีนี่มันสิออก ไปทางเขียวกว่านิดนึง มันก็ยังพอได้เห็นด้วยตาเปล่าได้อยู่ถ้าแม่นเบิ่งระยะไกลเนาะ มันก็สิเห็นอยู่ ถ้าแม่นว่าสิคั้นน้ำขายก็สิเป็นแปลงนี่แหละครับผม ก่อน เพราะว่าสุพรรณบุรี ถ้าแม่นนับจาก เดือนที่ปลูกแล้วก็เดือน ต้นเดือนมีนาเนาะ มีนา เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกา ก็อายุได้9 เดือนแล้วครับผม9 เดือน ก็ล่อหลังปีใหม่พอดีครับถ้าแม่นสิคั้นขาย ก็มีแผนว่า สิไปคั้นขายอยู่ครับ สิเฮ็ดให้หมดละ จุดประสงค์จริงๆแล้วอ้ายเซียงวิทย์ปลูกอ้อย บ่ว่าสิเป็นสิงคโปร์น้ำผึ้งหรือว่าสุพรรณบุรี50ก็เพื่อที่สิคั้นน้ำขายครับผมเฮามีแปลงอ้อยของเฮาเองแล้วก็ เฮาเอามาคั้นขายครับผมมันก็สิมีรายได้ที่ดีกว่า แต่ว่า สาเหตุที่อ้ายเซียงวิทย์ ตัดขายพันธุ์นำ ก็เพราะว่าต้องการสิแบ่งปัน ท่อนพันธุ์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่สนใจ อยากได้พันธุ์นี้เนาะครับผม เฉพาะพันธุ์สิงคโปร์น้ำผึ้งเนาะครับที่อ้ายเซียงวิทย์ ขายพันธุ์ ก็คือเป็นการแบ่งปันบ่ได้สิเอาดีทางขายพันธุ์ครับผม จุดประสงค์หลักแล้วคือต้องการที่สิคั้นน้ำขายครับ นี่ครับนี่ ก็หูอยู่แปลงนี้ทั้งแปลงเลยครับผมเป็น สิงคโปร์น้ำผึ้งครับ นี่บ่มีสุพรรณบุรีแจมครับ เนี่ยสิงคโปร์น้ำผึ้ง กับประมาณ งานหนึ่งนี่แหละ งานหนึ่งขาดเหลือบ่หลายครับ ประมาณนี้ มี1 2 3 4 5 6 7 7แถวแถวละ7แถวแถวละ22กอ7แถวแถวละ22กอ เป็นเท่าใดล่ะ154หลุมครับผม154หลุมครับผมเป็นสิงคโปร์น้ำผึ้ง แต่ว่าฝั่งทางนี้ ที่ปลูก สุพรรณบุรีกับสิงคโปร์น้ำผึ้งแกมกันนี่สิหลายกว่าอยู่เพราะว่ามันเป็นงานกว่าๆงานกว่าๆแล้วก็ปลูกระยะห่างเมตรคูณเมตรครับ ก็สิมีอยู่ประมาณ200กว่า200กว่าหลุมครับ คิดว่าปีหน้าครับผม ปีหน้าสิได้คั้นขายแท้ละ หลังจากที่คั้นขายแล้วก็สิ ถ่ายคลิปถ่ายหยังการออกคั้นน้ำขาย มาให้เพื่อนๆพี่ๆได้เบิ่งนำกันว่าการขายน้ำอ้อยขายแบบใด ก็มีเพื่อนๆพี่ๆบางคนถามมาเนาะว่า <coughs> ถ้าแม่นว่าเฮาปลูกอ้อยไปแล้วอ่ะปลูกเป็นไร่สองไร่แล้วเฮาสิไปขายหม่องใด <laughs> ถามว่าอ้ายเซียงวิทย์สิรับซื้อบ่ว่าซั่น จริงๆแล้ว การที่เฮาเอาไปปลูกนี่เฮาก็มีต้อง วางแผนไว้แล้วเนาะว่าปลูก อ้อยคั้นน้ำขายเฮาก็ต้องไปคั้นขายหรือว่าขายพันธุ์ การที่สิขายพันธุ์เนี่ยช่องทางที่ดีที่สุดก็คือว่า เฮาก็ต้องขายทางโซเชียล ลง Facebook ขายแล้วก็ หรือว่าถ่ายวิดีโอ ลงขายใน YouTube ครับผมซึ่งอ้ายเซียงวิทย์ก็เฮ็ดจังซั่นล่ะก็คือเป็นการกระจายข่าวสารกระจายนั่นสู่กับ ท่านที่เพิ่นสนใจเนาะสำหรับท่านใดที่เพิ่น ต้องการเพิ่นก็สิได้เห็น ถ้าแม่นว่าเฮาสิปลูกแล้วเฮาบ่มี โซเชียลรองรับบ่มีหยังสิมันก็เป็นการยากอยู่ที่ว่า คนอื่นเขาสิเห็นเนาะเฮาว่าเฮาเฮ็ดหยังทำหยังปลูกอิหยังพันธุ์ใด ก็ลงรายละเอียดไป ครับผม สิ่งที่ดีที่สุดก็คือ ปลูก อ้อยคั้นน้ำแล้วเฮาก็ต้อง เอาไปคั้นน้ำขายครับผม ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆทำไปแรกๆมันอาจสิบ่ได้คือยังเฮาตั้งใจไว้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเฮาเฮ็ดไปเรื่อยคนรู้จักเฮาไปเรื่อย มันก็สิเป็น สิ่งที่เฮ็ดให้ คนอื่นคนใดเพิ่นก็ได้เห็นได้หยัง ได้เห็น คนก็สิรู้จักเฮาเองครับผม นี่ครับเนี่ย พันธุ์สิงคโปร์น้ำผึ้งนี่ก็สิบอกอีกเทื่อนึงครับผมมันสิมีความพิเศษ <laughs> ตอนลอกกาบนะครับนี่ผม นี่ ลอกกาบเลยครับผมแป๊บเดียวครับมันลอกง่าย บ่ต้อง ดึงต้องหยังนี่ครับ ปั๊บ แกะออก หลุดติดมือมาเลย นะครับ นี่ ง้างกาบใบออกสิมันก็หลุดหลด บ่เหนียวบ่นั่นลอกง่ายครับผม นี่จังใบแห้งสิก็ ดึงกระลุดลด ก็มีปัญหาคือกันเนาะครับการ ปลูกอ้อยอยู่แปลงนี้ก็คือ บ่ได้ใส่สารเคมีแต่ว่าปัญหาที่ตามมาก็คือ นี่ครับ นี่จังต้นมาใหม่สินี่ ใบเหลืองสิก็คือหนอนกอครับผม หนอนกอเจาะกิน คือหักเลย หนอนกอการระบาดในแปลงนี่หลายอยู่ครับนี่ผม นี่ หนอขึ้นมาใหม่ๆสิ นี่ใบสีเหลืองเลยนี่ ยอดเหลือง นี่ก็คือขึ้นคอมาแล้วสองคอครับผมแล้วก็ถือ หนอนกอเจาะ หักยอดกินเลย อันไหนที่มันใหญ่แล้วมันก็รอดไปแต่ว่า บางลำก็ถือหนอนกอเจาะครับผม บาง 2-3 มือก็มาตรวจเบื้องแปลง หนอนกอก็เล่นหลายลำอยู่ครับผม นี่ครับผม โอ้ย้อนแสงครับ นี่จังต้นนี่เหลืองครับผม ทั้งที่ ขึ้นลำมาแล้ว 4-5 ป่องครับผม ใส่ละชัดบ่ล่ะนี่ครับ นี่คือขี่ครับผม <laughs> ขี่ของหนอนที่มันกินแล้วมันขี่ออกมาครับผมเป็นหู้สวอเซเวียอยู่นี่ ครับผม แต่ก็บ่เป็นหยังครับมันเป็นปัญหาที่ บ่ว่าแปลงใดก็ต้องเจอครับผม มันก็มีหลากหลายวิธีที่สิป้องกันหรือว่า ลด จำนวนหนอนก่อได้เพราะว่าหนอนก่อก็เป็นหนอนของผีเสื้อกลางคืนเนาะครับผม วิธีการกำจัดผีเสื้อจากกลางคืน มันก็สิมีทางเพื่อนๆ เผยแผ่ทาง YouTube อยู่ ผมก็ซอยได้ระดับหนึ่งบ่ถึงกับเฮ็ดให้มันเกลี้ยงสวนครับผม นะครับ อันนี้ก็บ่นั่นแล้ว นี่ขี่ยังใหม่ๆอยู่นี่ มันก็สิมีปัญหาตอนเราเอาไปคั้นน้ำเท่านั้นละเพราะว่ามันจะให้เป็นหู้เป็นหยังแล้วก็เกิดใส่แดง แต่ว่าถ้าสิเอาไปปลูกเนี่ย บ่เป็นปัญหาครับผมตายังสมบูรณ์อยู่ เห็นชัดบ่ล่ะนี่ นี่ครับผมตาปูดเลยครับ นี่ โอ้ย ย้อนแสงจักหน่อย นี่ครับ ส่วนโซนฝั่งทางนี้ก็อ้อยก็สิยืนตรงดีอยู่เพราะว่า ลมพัดมาจากทาง ทิศตะวันตกเนาะ ทิศตะวันตก มันก็เลยเฮ็ดให้ฝั่งทางนั่นแหละดามไม้ตอกเสาค้ำไว้พุ่นละมันล้มฝั่งทางนี้บ่ล้มครับ แต่ว่าก็มีเป็นแค่บางลำที่มันเอ็นอยู่ นี่ครับ พาลูกพาหลานมาย่าง เขาก็บ่งอแงเลยครับเพราะมันบ่ได้รก <laughs> มันโล่งสะดวกครับผม แล้วก็บ่ได้แดดร้อนเพราะมันใบอ้อยก็เป็นร่มอย่างดี ครับผม นี่จังสิ ยอดแห้งใบแห้งสิก็ หักโลดครับผม หักถิ่มเลย จงไว้ก็บ่ใหญ่ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ยังสนใจ ท่อนพันธุ์เนาะครับ สนใจอยากได้พันธุ์อ้อยสิงคโปร์น้ำผึ้งไปปลูกน้ำ ไอชีวิตก็ยังมีแบ่งอยู่ด้วยครับ ก็แบ่งให้อยู่ ก็ ช่องทางติดต่อก็ตาม คลิปที่แล้วที่บอกไปแล้วครับผม ผู้ใดเบิ่งคลิปที่แล้วมันก็สิมีอยู่ หรือว่า สิบอกไม่ก็ได้ครับผมถ้าแม่นอยากติดต่อเขามาเพื่อสิขอแบ่งปันท่อนพันธุ์เนาะครับผม เบอร์ก็ 082-459-6053 เนาะครับ เบอร์นี้ก็สามารถแอดไลน์ทางเบอร์ก็ได้ครับผมเป็นเบอร์โทรเบอร์ไลน์นำกันหรือว่าผู้ใดที่สะดวกแอด ID ไลน์ก็ วิทยา1978ครับผม นะ พิมพ์ภาษาอังกฤษ ตัวเล็กครับผม VITTAYA 1978ครับผมก็แอดไลน์มา ก็มาพูดคุยถึงสิบ่ซื้อบ่หยังกะ มาพูดคุยมาปรึกษา มาแลกเปลี่ยนความรู้กันเนาะครับ เรื่อง การปลูกอ้อย อ้อยคั้นน้ำการดูแลรักษาหยัง ไอชีวิตกะ สิพูดสิคุย เท่าที่ความรู้ที่มีครับผมเพราะว่าก็เป็นมือใหม่ปลูกอ้อยมากอะเพิ่งจะครบปีครับผม ปลูกอ้อยก็บ่ทันได้มีอ้อยคั้นน้ำเป็นของตัวเองดอก แปลงอยู่หลังบ้านก็ ตัดขายพันธุ์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆไป2รุ่นแล้วครับผม เพราะว่าอยู่หลังบ้านมันแค่90กอครับผม ก็มีผู้สั่งมาเรื่อยๆ น้อยหลายต่างกัน บางท่านเพิ่นก็มาเอาถึงสวนก็อยากมาเห็นอ้อยเห็นหยังครับผม เพิ่นเห็นอยู่ในวิดีโอเพิ่นก็ มีแต่สิคิดว่าเป็นสุพรรณบุรี50นะครับผมแต่พอมาเห็นอยู่สวนแล้ว มันก็ได้อธิบายถึงความแตกต่างได้พูดได้คุยอธิบายเพิ่นฟังเนาะ ว่ามันคนละพันธุ์กันจังซั่นจังซี่เพิ่นก็เข้าใจเพิ่นก็ได้ สั่งไปเป็นกิโลครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ถ่ายโดนเติบแน่ นี่ครับผม บรรยากาศภายในแปลงอ้อย โอ้ร่มรื่น บ่ฮ้อน บ่ฮ้อนแดดบ่ฮ้อนนั่นเฮืออาจสิเป็นน้ำ เป็นช่วง <laughs> ต้นฤดูหนาว <laughs> ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆ กดไลค์กด Subscribe ให้นำนะครับผมก็ขอบคุณหลายที่ติดตามรับชมวิดีโอจนจบ
ไปกินไก่ไงเนี่ยของหมาทับก็ไปหมดก็ไทยเนี่ยของ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับ
เนี่ยที่ว่าแล้วนะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ